สรุปผลการปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอินทนนท์แก้วทอง เป็นครูศูนย์การเรียนรู้ประจำตำบลท่าพุทรา ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส สกลตำบลท่าพุทราตั้งอยู่หมู่ที่ สาม ตำบลท่าพุทราอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร มีเว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก แฟนเพจ สกลตำบลท่าพุทราและมีการรายงานผลการดำเนินงานครบทุกกิจกรรมผ่านระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ตัวชี้วัดที่ สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกลตำบล มีการรวบรวมศึกษาข้อมูลที่เกี่ยวข้องนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของชุมชนนำมาจัดทำแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น ตัวชี้วัดที่ สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน สี่สิบห้า คน การวิเคราะห์ศักยภาพของผู้เรียน มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายสัปดาห์ มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียน มีนักศึกษาเข้าทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มีการใช้สื่อการเรียนรู้ อี ที วี คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองสอง มีบันทึกผลการติดตามผู้เรียน มีบัญชีลงเวลาของนักศึกษา และบัญชีลงเวลาครูผู้สอน มีรายงานประเมินคุณธรรมจริยธรรมของนักศึกษา มีการจัดทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ที่ขึ้นทะเบียนและลงทะเบียนโดยนับจากภาคเรียนปัจจุบันย้อนหลังไป สี่ ภาคเรียน คิดเป็นร้อยละ หกสิบ ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสองสอง ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในวิชาบังคับ คิดเป็นร้อยละ หกสิบจุดเจ็ดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย จัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบกลุ่มสนใจ ได้แก่ การทำน้ำพริกเพื่อการค้า การแปรรูปสมุนไพรเพื่อสุขภาพ การทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต สุขภาพดีทุกช่วงวัย และการป้องกันโรคอุบัติใหม่ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะมูลฝอยในครัวเรือน และการลดปริมาณขยะในชุมชน การศึกษาเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการส่งเสริมและสนับสนุนการเกษตรแบบผสมผสานการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่ได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ และมีการสรุปผลทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ตำบลท่าพุทราดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สกลตำบล บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด และส่งเสริมการอ่านอื่น ๆ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ดำเนินการจัดกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้ คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน สกลตำบลท่าพุทรา มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ร่วมจัดกิจกรรมและประชุมปรึกษาหารือ นิเทศติดตามโครงการศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยตำบล ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน สกลตำบลท่าพุทราดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน ได้รับมอบหมายงาน สิบ โครงการขึ้นไป และมีผลสำเร็จตรงตามค่าเป้าหมาย ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี สกลตำบลท่าพุทรา มีการจัดทำเอกสารผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice และมีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ และขยายผลให้กับสกลอำเภอ และสกลจังหวัดที่สนใจ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย งานระบบสารสนเทศประชาสัมพันธ์ อี ที วี ช่วยสอน ระบบช่วยเหลือผู้เรียนออนไลน์ งาน โอ โอ ซี ซี ตำบลท่าพุทรา ระบบติดตามเอกสารเบิกจ่าย ระบบข่าวประชาสัมพันธ์ สกลจังหวัดกำแพงเพชร ระบบจองรถโมบาย งานด้านการพัฒนาตนเอง กิจกรรมสกลซ่อมสร้างล้างใหม่ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม วิทยากรโครงการอบรมให้ความรู้การพัฒนาบุคลากรสกลระดับอำเภอเมืองนครสวรรค์ วิทยากรโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรสกลระดับอำเภอสรรพยา วิทยากรโครงการอบรมพัฒนาบุคลากรสกลประจำจังหวัดพิษณุโลก วิทยากรสัมมนาวิชาการผู้ผ่านการประเมินเทียบระดับการศึกษา วิทยากรลูกเสือเกี่ยวกับเทคโนโลยีแก้ปัญหาเด็กติดเกม เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานด้านการพัฒนาการเงินบัญชีและพัสดุ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการอบรมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เข้าร่วมการประชุมจัดทำมาตรฐานและตรวจสอบความถูกต้องของข้อสอบออนไลน์